เอาละครับคู่แรก
แม่ครับ ไม่ต้องบรรยายใดๆทั้งสิ้นนะครับสรรพคุณ
รู้สึกว่าจะกินแรงและทำลายช่วงล่างพอสมควร อันนี้เป็นเนินสูงนะครับแล้วก็ลงน้ำ นะครับขึ้นเนินสูงแล้วลงน้ำ กลับไปยูเทิร์นใกล้ๆจุด
โอ้โห
การเนี่ย เขาจะกรรมการสนามนะครับในสนามเขาเรียกว่ากรรมการ ควบคุมการแข่งขันนะเป็นผู้จัด แล้วเปลี่ยนลายเปลี่ยนอะไรอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า ภาษาชาวบ้านก็รอบที่หนึ่งเลย อ๋อ แม่ต้องต้องต้องพูดเป็นสองภาษานะครับให้พี่น้องชาวบ้านที่มารับชมนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับภาษานะครับแล้วก็ อะไร เรียกว่า พูดให้คนผู้รู้ฟังแต่บางคนบางคนก็ไม่รู้นะมันเป็นความแปลกใหม่ของการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ของสัตว์นานาของเรา ครับใน ธนาสารคำเลืองฤทธิ์ มันแปลกกับเขา มันชนะ แปลกใหม่ทุกรอบทุกเอสเอสโอ้โห การแข่งขันนะเป็นที่ เป็นเอสเอส รอบที่หนึ่งเลย อ๋อ
ไม่ต้องต้อง ภาษานะครับให้พี่น้องชาวบ้านที่มา
จุดสิบห้าวิ อ้าวลูกชายของกำนันจะเข้าสู่เส้นอาวุธคำจันทร์
แหม
มาแล้วเมื่อกี้ออกช่องไหนเมื่อกี้ออกช่องไหน
เดี๋ยว
เออนั่นบอกแล้วไม่เชื่อมึงอีก
จำได้ไหมจำได้
พี่มูลโชคมโนลิ บอกแล้วบอกแล้วนะครับมาแล้ว อภิชาติ อภิชาติน้องชายของแดงยอดดอยวิ่งมาหยุดเวลา
บวก บวกเข้า in แล้วก็จ้ำอะไรต่อ
รถพังไปเยอะแล้วอุบัติเหตุเยอะอุบัติ สะสมประสบการณ์มาวันนึงแล้ว แล้วก็สนุกด้วย
ครับ จะมาการจาก นะครับจากการ การก็ที่ข้างมา ทางด้าน offroad ในสนาม รองรับใครบ้าง ดูรถมันก็บอก ใช้วิ่งเลี่ยงยังไม่สมองก็ไม่ได้ครับต้องการตีออกด้วย ไป จากตีคู่กันมาอยู่นะครับ ใช่ครับ ว่า
ถอดทีละตัวแล้วฉีดเข้าไป
ไถ
เออ นั่นแหละ เออ
ไปแล้ว
โอเคนะลองถ่ายดู
นิดเดียวครับพอทำครับ คนอื่นดูเฉยๆนะครับอย่าเข้าไปช่วยเขาไม่ได้ครับยกเว้นว่าเขาจะยกมือยอมแพ้ตอนนี้ก็อาจ ครับรถไถไม่ต้อง รถไถไม่ต้องครับโอเคนะครับขอนะครับ มาไม่ไม่ต้องครับรถไถไม่ต้องครับนี่ เดี๋ยววันนี้ดูนะครับเมื่อวานก็มาดีมาก เมื่อวานนั้นอาจจะไม่ได้มาดูนะครับไอ้คันสีชมพูชมพูนี่แหละครับ เป็นสมอสุภาพสตรีพยาบาลนะไม่รู้แน่แต่เขาติดตามอยู่นะครับหมายเลขสิบนะ ดูเลยครับ ฝีมือใช้ได้ทีเดียวนะครับ แล้วห้านาทีนะ เอาได้เลยครับ เอาลงมาเร็วรถจะมาคนว่าหายไป นั่งแข่ง
เอาละครับ แล้ว เป็นฝ่ายน้ำแล้ว หน้า แล้ว จะเข้าเส้นชัยก่อนหรือเปล่า จะ
จะไม่มีปัญหา สงสัยจะไม่มีปัญหาครับเหลืออีกสามเนินสุดท้าย
ไม่ไปสะดุดเนินซะ ก็คงจะ เนี่ยเนี่ยนี่
เอ
เนี่ยเนี่ย
อไม่มีการค้างถ้าค้างซวยแน่ ไม่ มีการค้างถ้าค้างสวยแน่เออปุ๊บอ่าโอเค
แม่ โอ้โห
โอ้โห
แต่
สักกลินกลายชูวิ่งกดเวลาทางโน้น มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีอ๋อเขาจะวิ่งหลบน้ำวิ่งหลบน้ำไม่เป็นไร
อ๋อครับวิ่งลงน้ำ
วิ่งหลบน้ำได้ได้ได้เขาจะวิ่งหลบน้ำ เขารู้แล้วเขาวิ่ง